โอ้ อร่อยไหม ดูกินเองเหรอน่ะ ดูทำไมเก่งจัง กินเองด้วย โอ้ย โอ้ย จั่งสิอันนั้น กินอะไร โอ้ย ตีนน่ะไปขังเข่ายายอยู่น่ะ เอาตีนลง เอาตีนลงนี่ล่ะ ไปขังเข่ายายเฮ็ดหยัง
หูบ
<laughs> ปายดูมันนั่ง น้องใครวะ ดูมันนั่งดิ
หูบหน่อย
<laughs>
คือบ่กินหอมนี่เฮ็ดหยังลูกชิ้นน่ะ
เอามาให้ปายเลย
มากินก็
เอาปายกินเลย น้องไม่กินน่ะ ให้ เอาปายกินเลย เอามันให้ปายเฉยเลย
อยากให้
เอาให้ยายกิน
เล่นโลด
มันอิ่มแล้วมั้ง มันจั่งเล่น
ยายก็ขี้เดียจ
นะ
มีแต่น้ำลายหอม
กินน้ำมันมันก็แต่น้ำมันมันก็เอาอันใหม่อีก
มีแต่น้ำลายหอม
ตำ10 มื้อมื้อแม่ง
เหลือบ่เป็นกินน้ำดอก
ไปล้างมือเด้อมึง
เอาให้ปาย ให้ปายกินสิ
อือ
ปายกินขี้มือหอม <laughs> ปายกิน
ปากมันยังบ่กัด
มีแต่ขี้มือไง ก็ยังไม่กัดไง ไม่มีน้ำลายแต่ว่ามีขี้มือเต็มเลย ยาย
มือเช็ดมือออก
แกะ แกะให้เรียบร้อย
เช็ดมือ10นิ้วน่ะมันมันเช็ดออก
อืม มันบ่เคยแกะ มันก็แกะเนาะ
มันเล่น
เอ้ยแม่งแกะเบิด
อืม มันเล่น
นี่ก่อน
อย่าเล่น
อืม
อา ทำไมไม่กิน เขาให้กินไม่ใช่เล่น
บ่เบิด
ของกินนั่นน่ะ เอ้ย เก่งนั่นแหละ กินเข้าปากน่ะมันสิได้ใหญ่ใหญ่ สิได้ใหญ่ส่ำข้าวปายน่ะ เออ โอ๊ย คายเฮ็ดหยัง บ่แซ่บบ่ มันบ่แซ่บบ่
ตกตกตก
อุ๊ย อุ๊ย รักปายไหม รักปาย รักปาย
มือมัน
เออ
ลง
<laughs> รักปายไหม หอมรักปายไหม
เช็ดมือออกนี่มายายเช็ดให้
อุ๊ย
เช็ดมือก่อน
นั่งดีๆ ดิล่ะลูก
ดมนี่เอามือมาเช็ดเออนี่ก็บายหัวนี่ขึ้นหมด
บายหัวเข้าปายน่ะ เช็ด เช็ด
มือออก
เช็ดผมเข้าไป โอ้ย ใส่เอวลงเอวลอย เอามาใส่บ้างสิเสื้อน่ะ ไอ้ลงเอวลอยน่ะ มันไม่ขาดหรอก มีกี่ตัวเรามาใส่หน่อย คุณหญิงไป ให้ดูอะไรเนี่ย ดูเสาไฟ
ไปล้างมือมาห่วย
อ้าว ไปล้างมือมาเหรอ พาขี้ดื้อไปล้างมือมา ว้าย น่าเกลียด
หอมก็เป็นกบ ทำไมเป็นเขียด
<laughs> ไหนไปล้างมือ ไหนปายพาไปล้างมือ สะอาดหรือยังมือน่ะ
มานั่งนี่ มานั่งลง มานั่งนี่แม่จ๋า
โอ้ กินน้ำ รักปายก่อน รักปายก่อนปายไม่ให้
รักแล้ว
น้ำเย็นเหรอ
น้ำไม่เย็น
โอ้
ไปไหนนั่น
กินน้ำเยอะ
ๆ ไม่ได้อยู่บ้านเหรอ
โอ้ย ยังไม่เลิกงานเลย
ทำไมนานเลิกแท้
คุณชายเช็คระบบไฟอยู่
โห
พ่ออีหอมอ่ะ
สู้นะคะ ทางนี้กินข้าวแล้ว จะอาบน้ำนอน นี่ไงน้ำเนี่ย บอกแม่ไปกินข้าว บอกแม่
ให้แม่กินน้ำด้วย โอ้ หอมกินเถอะ กินเถอะน้ำน่ะ พอหรือยัง
เออ ให้ปายกินด้วย ให้ปายกินด้วยได้ไหม เออ
ให้ปายกินด้วยเร็ว หือ เออ ซ้ำน้ำมันนี่กะแพง
โอ้ แล้วปายจะกิน หอมกินมันท้องแตกแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย ดูมือ
นี่ของปาย
ดูมือมัน
เอ้ย
ของปาย ให้ปายกินด้วย
ยิ้มใส่กล้อง
อื้อ คนสวย
ยัง
คนสวย อุ๊ย ถือเองเลยนะปาย เรียกแม่สิ เรียกแม่ เรียกแม่เร็ว
มันเอาแหนบใส่หู
สิฮัลโหลเฮ็ดหยัง